Fear the Walking Dead Season 5 เรื่องราวการเอาชีวิตรอดจากฝูงซอมบี้ ในความเดิมตอนที่แล้ว พวกเด็กๆ ได้หนีเข้าไปในเขตกัมมันตรังสีทำให้อลิเชียต้องออกมาตาม และพวกเขาได้ทำการซ่อมเครื่องบิน เพื่อจะหนีออกจากเขตการแผ่รังสีนิวเคลียร์จากโรงไฟฟ้า เรื่องราวมันจะตื่นเต้นแค่ไหน ไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ แต่ก่อนจะเริ่มต้นกัน ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้กด Subscribe ให้กับช่อง SLOTZEE ช่วยกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปซีรีส์ตอนต่อไปด้วยนะครับ ในตอนนี้อลิเชียได้ตามหาพวกเด็กๆ เพื่อช่วยพาพวกเด็กๆ ได้ขึ้นเครื่องบิน และหนีออกจากที่นี่ เธอเจอเข้ากับซอมบี้ที่ถูกมัดเป็นรั้ว และปิดเส้นทางเอาไว้ เธอจึงจัดการกับซอมบี้พวกนั้น ก่อนที่เธอจะเดินเข้าไปในป่าที่เต็มไปด้วยซอมบี้ เธอเจอเข้ากับดีแลนก่อนที่ดีแลนจะพาเธอไปยังแคมป์ที่พวกเด็กๆพักอาศัยอยู่ อลิเชียพยายามเกลี้ยกล่อมให้พวกเด็กๆไปกับเธอ อลิเชียบอกว่าที่นี่มันไม่ปลอดภัย และยังเต็มไปด้วยรังสีจากโรงไฟฟ้า และอีกไม่นานโรงไฟฟ้าก็จะล่ม มันจะทำให้รังสีแผ่ออกมา และทุกสิ่งที่อยู่ในเขตการแผ่รังสีจะต้องตาย แต่แอนนี่ก็บอกว่าเธอจะไม่ไปไหน เพราะที่นี่คือบ้านของพวกเขา ทางด้านของสแตนที่บอลลูนของพวกเขาตกลงกลางป่า ตอนนี้ซอมบี้เข้ามาหาพวกเขา พวกเขาได้ทำบังเกอร์จากผ้าเพื่อป้องกันซอมบี้ สแตนเขาจึงลากใบพัดส่วนประกอบชิ้นสำคัญเอามาไว้ที่ปลอดภัย ทางด้านของมอร์แกนเขากำลังตามหารถเพื่อที่จะขับไปรับพวกสแตน เกสที่กำลังซ่อมเครื่องปั่นไฟเพื่อถ่วงเวลาให้กับพวกมอร์แกน เธอบอกว่าให้เขาตรงไปทางทิศตะวันออก และที่นั่นมอร์แกนได้พบกับรถที่มันยังใช้งานได้ ทางด้านของจอห์นกับเดอะไวท์ที่ตอนนี้พวกเขาออกตามหาเชอรี่ แต่กลับไร้ร่องรอย ทางด้านฝั่งที่ซ่อมเครื่องบิน ตอนนี้ดูเหมือนว่าพวกเขาจะเจอปัญหา น้ำมันของพวกเขารั่วออกจนหมด ทำให้อัลเทียและจูนต้องกลับไปเอาน้ำมันจากบนเขาที่กลุ่ม RCM ทิ้งเอาไว้ สแตนกับชารี ตอนนี้พวกเขาติดอยู่ท่ามกลางซอมบี้ ก่อนที่จะมีใครบางคนมาช่วยพวกเขา และคนที่มาช่วยพวกเขาก็คือ มอร์แกนที่ใส่ชุดป้องกันรังสี พวกเขาจึงนำใบพัดขึ้นรถไป ก่อนที่มอร์แกนจะตัดสินใจกลับไปช่วยเกส เขาบอกให้สแตนกับชารี มุ่งหน้ากลับไปที่ปั๊มน้ำมันก่อน มอร์แกนได้กลับไปช่วยเกรซ แต่ดูเหมือนว่าเครื่องปั่นไฟมันจะใช้งานไม่ได้แล้ว มอร์แกนจึงถามเกรซว่ามีเวลาอีกเท่าไหร่ที่โรงไฟฟ้านิวเคลียร์จะล่ม เกรซก็บอกว่าประมาณอีก 12 ชั่วโมง หรือ 1 วันก็ได้ ตอนนี้พวกเขามีเวลาซ่อมเครื่องบินที่น้อยลงเต็มที อลิเชีย ตอนนี้เธอติดอยู่กับพวกเด็กๆ ก่อนที่ซอมบี้จะบุกเข้ามายังแคมป์ของพวกเด็กๆ อลิเชียบอกกับแอนนี่หัวหน้าแก๊งเด็กว่าตัวเธอจะช่วยถ่วงเวลาไว้ให้ และให้พวกเด็กๆ พากันหนีกลับไปขึ้นเครื่องบินที่ปั๊มน้ำมัน แอนนี่จึงยอมส่งอาวุธให้กับอลิเชีย ตอนนี้อลิเชียได้ใช้อาวุธของเธอฆ่าซอมบี้เพื่อถ่วงเวลาให้กับพวกเด็กๆ จนพวกซอมบี้เริ่มเข้ามาในแคมป์ เธอทำการฆ่าซอมบี้ และมันทำให้เลือดของซอมบี้กระเด็นเปื้อนตัวเธอ และซอมบี้ตัวนั้นคืออดีตคนงานที่ทำงานในโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ แสดงว่าซอมบี้พวกนี้ได้รับรังสีปนเปื้อนมา เธอพยายามล่อซอมบี้ให้เดินไปคนละทางกับพวกเด็กๆ และในตอนนั้นมอร์แกนได้ติดต่อมาและถามถึงพิกัดของเธอ หลังจากนั้นไม่นาน เสียงเตือนจากโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ก็ดังขึ้น และตอนที่ 7 ก็ได้จบไปเพียงเท่านี้ ถ้าเพื่อนๆอยากชมซีรีส์ตอนต่อไปแล้วก็ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง SLOTZEE ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ